ไม่
พูดเรื่องนี้ก่อน
เรื่องรถก่อน
ของมันเสียหายเฮ้ยใครรับผิดชอบไอ้อ้วน
พวกนี้ก็ไม่สวยเด้
เอาไงดีวะไอเด็กนี่มันกลาง
เออ
ข้ามรุ่นแล้วมั้งมึงอะ
เออ
ต้องเหนื่อยแล้วมั้งกับมึงอะต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยเหนื่อยสักสิบนาทีมั้ง ฮะ
คนละเล่มกับกูไหม
มีด
สมุด
คนละเล่มกับกูไหม
สมุด
สมุด
คนละกระบอกกูไหมล่ะ
ปืน
ข้าวหลาม
ตัวใหญ่อย่ากลางอย่ากลางไอ้น้องอย่ากลาง
อย่ากลางอย่ากลาง
เฮ้ย เด็กมันอยากลองเว้ยสอนมันหน่อยสั่งสอนมันหน่อยเด็กเมื่อนี่
ปากดีฮะ
หอมปากหอมคอ เด็กมานี่ เด็กมานี่
เริ่มเริ่มข้ามรุ่นแล้วอะ
อืมแรง
เด็กมานี่ ไปเบาเบาแล้วโอ้ย
โน้ต
อ้าวมันไม่มาไปเบากลับวะ
กูก็เบาแล้วนะ อันนี้ถือว่าออกลูกนักเลงแล้ว
อย่า มันนักเรียนอยู่แล้วต้องค่อยๆนะเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่ นี่เบาๆเบาๆลองเลยลองเลย
อ่ะ เออถ้าอย่างเงี้ย อันนี้จะเล่นกันได้ เนี่ยอันนี้ได้
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลยเพราะมึงเข้าหน้าแล้ว มึงไม่เล่นหัวเข้าหน้าอันนี้ไม่ได้
เออลองดูดิอ่ะยังไงจะเล่นยังไงจะเบายังไงอ่ะลองสิ
ให้เบาเบาไง
นี่เจ้าทางเฮ้ย เฮ้ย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  เออเนี่ย
อ๋อเบาเบา
เนี่ยก็เล่นอย่างนี้ไงมันมันลงหนักเฮ้ยเฮ้ยเออเงี้ยไหมมันลงหนักแล้วแต่ลงเบาลงเลยเฮ้ย เออ
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
ได้ ได้แล้วน้ำหนักมือ ไม่น่ารักแล้วอ่ะ
ขิงขิงก็เลยขิง
ไม่ใช่เธอคนเก่าแล้วนั่นไม่น่ารักแล้ว แรงแรงซะแล้ว มึงแรงไปแล้ว
ไม่ได้แรง
มึงไม่เล่นตามมุกไงมึงไม่เล่นตามมุกไง
อ๋อก็ตอนซ้อมก็เล่นอย่างนี้
เล่นตอนไหน
เล่นตอนนี้ไง
เอาเนี่ยไม่ต้องถ่ายมึงมึงมึงแรงกูจริงอ่ะ เอ้า ไม่เกรงใจพ่อมึงด้วยมึงร้องไห้ไหม
ใครร้อง ฝุ่นเข้าตา
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำตามันไหล
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน หยอกกันอยู่แล้วเพื่อน รักป่ะ
รัก
รักมากไหม
รัก
รักป่ะ
รักรัก
กูรักมึง
เออเออ กูก็รักมึง
รักเหมือนเดิม
อืมรักหมดเลย
รักรัก
ไอ้เกลือ พูดสิ
ไอ้เกอ
รักมึงเพื่อนแต่มึงต้องรับผิดชอบของกูนะ
เอ อ
เออเลิกแล้วต่อกันปะ
กูกลัวจะติดใจไงเนี่ย
ไม่โกรธถามว่าโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธ
โกรธไหม มีนิดๆไหมถามจริงมีนิดๆ
ไม่ไม่
เขาบอกมาในแก๊งสามชาติมัมเท่งนง เขาถามว่ารักใครมากที่สุดจะพูดว่าไง
พี่หนง
กูเนี่ยให้มุกมึงตลอดเลย กูคิดว่าจะมีชื่อกูนำหน้า
ไม่มี
ไอ้โหน่งก็ตบมึง ทำร้ายจิตใจมึง แต่มึงก็ยังรักเขา
ทำใหม่ดิทำใหม่
เป็นการแสดงการแสดง รู้ใช่ไหมเพื่อน
รู้รู้
นี่การแสดงอยู่แล้วไปชดใช้หน่อยแล้วก็เอาของฉันไปซ่อม ไอ้เรื่องเพื่อนเดี๋ยวไว้ที่หลังมันรักกันอยู่แล้วอะ
เออรักกันแล้ว
ใช่